นี่คือปลาคาร์ฟนะครับโอ้โหมาเป็นฝูง เยอะมาก โอ้ย หยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวน้ำกระเด็น มาเป็นฝูง เยอะมากนะฮะเยอะมาก นี่คือปลาคาร์ฟนะฮะ มีตัวหน้าตาเทพๆหลายตัว สวยสวยทุกตัว โอ้โหอัดแน่นกันมา โอ้โหอัดแน่นอัดแน่น โอ้ทำไมมันหิวอ่ะ ว้ายมาเป็นฝูง หมดแล้วเหรอ อด กินเก่งมาก ตัวนี้สีสวยด้วยนะ ขาวทองนี่นะฮะตัวนี้หายากนะครับ ขาวเหลืองขาวเหลือง ขาวเหลืองเป็นอะไรที่หายากมากนะฮะ ส่วนมากจะเป็นขาวแดงที่นี่จริงๆขาวแดงก็หายากนะที่อื่น เมื่อกี้เห็นขาวดำตัวหนึ่งตอนมานู่นนู่นนู่นขาวดำ นู่นนู่นนู่นตัวนู้น ขาวดำ ตัวนี้ขาวดำนะฮะ ตัวนี้เป็นสีที่ งดงามมาก ขาวดำขาวดำ
สำหรับ ปลาคาร์ฟพวกนี้นะฮะผมก็ไปถ่ายให้ชมกันที่ Safari World นะครับ ซึ่งมีปลาคาร์ฟสวยๆเนี่ยโหเยอะมากๆนะฮะ เวลาคนให้อาหารปลามันก็จะมารุมกันเยอะมากๆ แล้วก็ที่นี่สามารถบำบัดน้ำได้เรียกว่าโอ้ใสสุดๆนะฮะ ใสสุดๆ ขนาดที่บ้านเราเองนะฮะยังไม่สามารถที่จะทำให้ใสขนาดนี้ได้ นะฮะ ก็ที่นี่เรียกว่า ไปแล้วประทับใจฮะไปทุกครั้งก็ต้องมานั่งชมตรงนี้สักประมาณสัก 20-30 นาทีทุกครั้งนั่งเฉยๆดูปลาพวกนี้นะฮะ ตอนที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้เนี่ยฮะก็ถ่ายตัวสีขาวดำ ตัวนี้สวยมากเลยนะฮะตัวขาวดำตัวนี้ซึ่งเป็นสีที่หาได้ค่อนข้างยากนะครับ จริงๆสีดำกับสีขาวหาไม่ยากฮะแต่ว่าจะเป็นสีขาวกับสีดำอยู่ในตัวเดียวกันแล้วก็ลาย เรียงได้สวยๆอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่หาง่ายนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวสีฟ้ามานะครับก็หายากเช่นเดียวกัน โอเคตอนนี้เราก็ย้ายมาถ่ายทำกันอีกที่หนึ่งแล้วนะฮะก็คือที่วัดสาขลานะฮะ ก็มีปลาคาร์ฟให้ชมกัน ก็หลายตัวเหมือนกันนะฮะแต่ว่าที่นี่ก็ไม่ได้ชุมอะไรมากมายนะครับ โอเคเราก็กลับมาที่ Safari World กันอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ ก็เรียกว่า เยอะสุดๆฮะเยอะสุดๆไม่รู้จะเยอะยังไงกว่านี้นะฮะ ก็ทุกที่ที่ผมไปมานะฮะ นอกจากร้านขายปลานะฮะก็ตรงนี้เนี่ยเยอะสุดเยอะสุดแล้วนะครับแถมยังเป็นตัวที่สวยๆเนี่ยมาอยู่รวมกัน เต็มไปหมด ก็ทุกครั้งนะครับเวลาผมไปเที่ยวผมก็เจอปลาคาร์ฟเมื่อไหร่ผมก็จะต้องไปนั่งดู ค่อยๆดูทีละนิดนะครับอย่างใจเย็นๆว่า ตัวไหนนี่หน้าตาเป็นยังไงดูอย่างพินิจพิเคราะห์นะฮะ ก็ได้ความเพลิดเพลินไปอีกระดับหนึ่งนะครับ อย่างฉากนี้ก็เป็นฉากที่เราถอยหลังมาหน่อยนึงนะฮะเพื่อที่ จะได้ดูว่าปลามันว่ายน้ำเนี่ยไม่อัดแน่นกัน จนเกินไปนะฮะจริงๆแล้วบ่อนี้นี่นะครับใหญ่ยักษ์มากๆเลยนะฮะแต่ว่ามันมา รวมกันกินอาหารนะเพราะมันเห็นคนเดินมามันรู้ว่าแป๊บเดียวจะต้องมีคนเอาอาหารให้มันกินแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาคาร์ฟที่เลี้ยงไว้ที่บ้านนะฮะก็มีอยู่เท่านี้ฮะมีเมื่อก่อนก็เยอะกว่านี้นะฮะแต่ว่า ตอนนี้เหลืออยู่เท่านี้ครับ ก็เลี้ยงได้ตัวใหญ่พอสมควรนะครับ ส่วนอันนี้เป็นปลาคาร์ฟที่อยู่ตามแหล่งน้ำธรรมชาตินะฮะไม่รู้ว่าเขามาปล่อยหรือเปล่าอันนี้อยู่ตรงเขางู
โอ้ยปลาคาร์ฟเป็นฝูงเลยนะครับ ปลาคาร์ฟมาเป็นฝูงเลย ปลาคาร์ฟมาเป็นฝูงเลย ตามธรรมชาติ
นี่ดูนี่ดิดูนี่คือ
นี่คือปลาคาร์ฟนะฮะตามธรรมชาติ โอ้โหมากิน อาหาร
อันนี้ก็เป็นจังหวะที่นักท่องเที่ยวโยนอาหารลงไป ที่บ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟของ Safari World นะครับ ซึ่งอาหารนี้ก็เป็นอาหารชนิดพิเศษนะฮะ ขายถุงละ 60 บาทนะครับ ก็เป็นอาหารอย่างดีที่นี่กินมั่วๆไม่ได้นะฮะเพราะเป็นปลาคาร์ฟอย่างดีนะครับ เวลาโยนอาหารไปแล้วเนี่ยปลามันก็จะมารุมอยู่ตรงนี้หมดเลยนะฮะ ก็เป็นอะไรที่เพลิดเพลินมากนี่นะครับ ผมถ่ายจากระยะไกลขึ้นมานิดนึงให้ดูนะฮะ ก็จะเห็นว่าโหมีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย ที่นี่ตัวไม่สวยเขาไม่เลี้ยงนะฮะ แล้วก็ยังไม่มีปลาชนิดอื่นมาปะปนด้วย ถือว่า จัดการบ่อได้ดีมากๆเลย